สวัสดีค่ะ พี่ขวัญนะคะ CEO Vega Natural ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันหนึ่งนะคะ บริษัทของเราค่ะ มีกิจกรรมนะคะ เป็นสิ่งที่ดีมากคือเรามี partner นะคะ จากประเทศกัมพูชาค่ะ มาร่วมเซ็น MOU กับเรานะคะ ผลิตสินค้าค่ะเวก้าของเรานะคะ ก็ทำตลาดต่างประเทศนะคะ มาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ เป็นระยะเวลากว่า 5 ปีแล้วค่ะ ก็สร้างความเชื่อมั่นให้นักลงทุนต่างประเทศนะคะ และวันนี้ค่ะก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ เป็นวันที่ดีค่ะ บรรยากาศการเซ็น MOU จะเป็นยังไงติดตามได้เลยนะคะ
ជំរាបសួរបងប្អូនទស្សនិកជនទាំងអស់ដែលបានទស្សនាឃ្លីបនេះគឺថ្ងៃនេះនាងខ្ញុំបានចូលរួមកម្មវិធីដែលយើងហៅថា Sign MOU រវាងក្រុមហ៊ុនគ្រួសាររីករាយនិងក្រុមហ៊ុន Vega ដោយប្រធានថ្នាក់នាំដោយលោកស្រីគួនផ្ទាល់ផងដែរค่ะ
เราได้รับเกียรตินะคะจากผู้ใหญ่นะคะ ท่านจิรนันท์ค่ะ ท่านเป็นนายกสมาคมนักธุรกิจไทยในกัมพูชานะคะ และยังเป็นท่านอดีตนะคะ ทูตพาณิชย์ของไทยในกัมพูชาด้วยนะคะ แล้วก็ท่านดวงใจค่ะ ท่านเป็นอนุกรรมการนะคะ การค้าชายแดนค่ะ มาร่วมเป็นประธานนะคะ แล้วก็ท่านสมบัติค่ะ รองประธานสภาส่งออกทางเรือค่ะ ท่านมาร่วมเป็นสักขีพยานนะคะ ในการเซ็น MOU ครั้งนี้ค่ะ ก็ถือว่าเวก้าของเราค่ะ ก็ตอบโจทย์นะคะ ให้กับนักธุรกิจต่างประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการผลิตสินค้าค่ะ ทางด้านความงามค่ะ อาหารเสริม supplement แล้วก็ cosmetic ค่ะ แล้วก็บรรยากาศนะคะ เราก็จะมีทีมนะคะนักธุรกิจนะคะของไทยค่ะ เข้าร่วมงานมากมายเลยค่ะ เพื่อจะมาร่วมแสดงความยินดีกับทางด้านคู่ค้าของเรานะคะ
วันนี้ตื่นเต้นมาก ๆ ค่ะ ถือว่าเป็นวันที่เราจะประกาศศักดาความสำเร็จของการเซ็น MOU Signing Ceremony นะคะ หรือว่าการเซ็นการผลิตสินค้าตัวใหม่ค่ะ ส่งออกไปยังประเทศ Cambodia ประธานในพิธีมีมากมายหลากหลายท่านค่ะ ทั้งตัวแทนจากฝั่งรัฐบาลและตัวแทนจากภาคเอกชนก็ดีมารวมกันอยู่ตรงนี้นะคะ
បន្ទាប់ពីនេះយើងនឹងសូមអញ្ជើញខាងប្រធានអគ្គដែលអញ្ជើញចូលមកដើម្បីបកស្រាយនៅលើវេទិកាយើងផ្ទាល់ค่ะ
ขอเรียนเชิญท่านประธานของเราขึ้นมากล่าวเปิดงานดีไหมคะ ท่านจิรนันท์วงศ์มงคลนะคะ ท่านอดีตท่านทูตพาณิชย์ไทยในกัมพูชา และประธานสภานักธุรกิจไทยในกัมพูชานะคะ
ขอกราบสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน
សូមគោរពថ្នាក់ដឹកនាំនិងភ្ញៀវកិត្តិយសទាំងអស់ដែលមានវត្តមាននៅទីនេះផ្ទាល់ដែរ
ต้องพิเศษสำหรับคู่วันนี้นะคะ บริษัทเวก้าโดยคุณขวัญนะคะ และก็ท่านออกยาสมบัติและภรรยาที่มาในวันนี้
សម្រាប់ថ្ងៃនេះផ្ទាល់យើងអាចហៅថាជាគូដែលហៅថាតួឯកសម្រាប់កម្មវិធីនេះផ្ទាល់គឺលោកឧកញ៉ាសម្បត្តិនិងលោកជំទាវដែលមានវត្តមាននៅក្នុងថ្ងៃនេះផ្ទាល់
วันนี้ดิฉันถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาแสดงความยินดีกับความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ของบริษัทเวก้าอีกครั้งหนึ่ง
សម្រាប់លោកស្រីផ្ទាល់លោកស្រីមានសេចក្តីសោមនស្សរីករាយយ៉ាងខ្លាំងហើយនឹងជាកិត្តិយសបំផុតដែលបានចូលរួមក្នុងកម្មវិធីការដែលសាញ់ MOU នៅក្នុងថ្ងៃនេះផ្ទាល់សម្រាប់ក្រុមហ៊ុន Vega ជាមួយនឹងខាងក្រុមហ៊ុនគ្រួសារកក់ក្ដៅ
ดังที่ท่านได้เห็น Presentation ไปแล้วนะคะว่าครัวซากอกระเดานั้นมีพลังนะคะอย่างมากในกัมพูชา ซึ่งพลังนี้จะส่งต่อไปยังความสำเร็จของเวก้าก้าวต่อไปค่ะ
សម្រាប់ពេលដែលទស្សនាទៅលើ clip presentation ដែលជាប្រវត្តិរបស់ក្រុមហ៊ុនគ្រួសារកក់ក្ដៅលោកស្រីមានជំនឿចិត្តថានឹងមានការរីកចម្រើនកាន់តែខ្លាំងនៅពេលដែលលោកឧកញ៉ានិងលោកជំទាវបានចូលរួមការងារសកម្មជាមួយនឹងខាងក្រុមហ៊ុនថៃយើងហៅថា Vega។
ดิฉันได้มีโอกาสคุยกับท่านยาสมบัติ ท่านก็บอกว่า มองโรงงานเวก้ามานานแล้ว แล้วก็ถึงตัดสินใจมาร่วมธุรกิจนี้ เขาถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องของเขา
សម្រាប់លោកស្រីផ្ទាល់ក៏បានពិភាក្សាជាមួយនឹងលោកឧកញ៉ាសម្បត្តិដែលលោកសម្បត្តិបានបើកបេះដូងនិងជជែកជាមួយនឹងលោកស្រីផ្ទាល់ថាលោកឧកញ៉ាសម្រេចចិត្តពិតជាមិនខុសហើយនឹងបានសម្លឹងឃើញថាក្រុមហ៊ុនរោងចក្រដែលវេកាដែលការផលិតផលិតផលនេះគឺលោកឧកញ៉ាមានទំនុកចិត្តជាខ្លាំងនៅក្នុងការសម្រេចចិត្តលើកនេះហើយក៏មានទំនុកចិត្តថានឹងបានជោគជ័យទាំងអស់គ្នា។
ก็ไม่เพียงแต่ในกัมพูชานะคะ บริษัทเวก้าก็จะขยายไปอีกหลายประเทศ แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะในเอเชียเดี๋ยวเห็นในซาอุก็ไปนะคะ มีความสำเร็จ เดี๋ยวจะให้เวก้าครองโลกแล้วค่ะ
សម្រាប់កិច្ចការនេះផ្ទាល់គឺក្តីសង្ឃឹមសម្រាប់ថ្ងៃអនាគតជាមួយនឹងក្រុមហ៊ុនគ្រួសារកក់ក្ដៅនិងវេកាគឺក្រុមហ៊ុនគ្រួសារកក់ក្ដៅសង្ឃឹមនិងមុតមមថាក្រុមហ៊ុនវេកានឹងនាំគ្រួសារកក់ក្ដៅទៅលើពិភពលោកទាំងអស់។
ก็ขอให้ความสำเร็จนี้นะคะ จงยั่งยืนแล้วก็เจริญรุดหน้าเข้าไปไม่หยุดยั้งนะคะ ขอความเจริญนี้จงมีกับความดีของคุณขวัญนะคะ ความดีของท่านออกยาที่มาร่วมมือกัน ขอให้ทุกท่านของพวกเราทุกคนที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะ ได้รับความสุขความเจริญพร้อมๆกันด้วยค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
លោកស្រីក៏បានចុងបញ្ចប់លោកស្រីក៏បានជូនពរទាំងក្រុមហ៊ុនទាំងពីរគឺគ្រួសារកក់ក្ដៅនិងក្រុមហ៊ុនវេកាហើយនិងលោកស្រីខ្វាន់គឺទទួលបានភាពជោគជ័យនិងប្រសពความសម្រេចប៉ងប្រាថ្នាអ្វីឲ្យបានដូចបំណង។
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณท่านจิรนันท์นะคะ วงศ์มงคลค่ะ ท่านอดีตท่านทูตพาณิชย์ไทยในกัมพูชา และประธานสภานักธุรกิจไทยในกัมพูชาขอบพระคุณนะคะ
รู้สึกพูดไม่ออก ก็ សួស្តី សួស្តីใช่ไหมใช่ค่ะก็สวัสดีค่ะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะแล้วก็ ขอบคุณนะคะท่านประธานในพิธีนะคะท่าน จิรนันท์ค่ะแล้วก็ท่านสมบัติแล้วก็ท่านดวงใจนะคะท่านก็เป็นผู้ใหญ่นะคะที่พี่ขวัญเคารพนะคะแล้วก็นับถือนะคะแล้วก็รักด้วยนะคะเป็นผู้ใหญ่ที่ช่วยนะคะผลักดัน ให้พี่ขวัญเนี่ย มีความ คือให้พี่ขวัญ ต่อสู้นะคะในต่างประเทศและท่านก็คอยให้กำลังใจนะคะแล้วก็เป็นคนคอยให้คำแนะนำที่ดีนะคะ ด้วยดีเสมอมาค่ะ แล้วก็ตัวพี่ขวัญเองนะคะ เราก็ทำธุรกิจนะคะด้วยความ ซื่อสัตย์นะคะแล้วก็สุจริต เรามี ความคิดนะคะว่าเราอยากจะนำสินค้าไทยเนี่ยออกไปยังต่างประเทศ เราก็ไม่ย่อท้อนะคะเราก็ทำ จนวันนี้นะคะสิ่งที่พี่ขวัญได้รับเนี่ยคือมันคุ้มค่ามาก ตลอดระยะเวลาที่ยาวนานนะคะคือ5ปี ค่ะแล้วก็สู้ จนเรา สร้างความเชื่อมั่นนะคะให้กับนักลงทุนต่างประเทศว่าสินค้าไทยของเราเนี่ย ก็ดีนะคะไม่แพ้ ชาติใดเลยค่ะโดยเฉพาะ ในด้านสุขภาพแล้วก็ความงามค่ะแล้วก็วันนี้นะคะเราก็ได้ มีพิธีนะคะทำเซ็น MOU กับท่านสมบัตินะคะที่ ท่านมั่นใจแล้วก็มอบโอกาสให้กับเวก้าของเรานะคะ พี่ขวัญถือว่า ความสำเร็จนี้ไม่ใช่พี่ขวัญคนเดียว มันหล่อหลอมด้วยองค์ประกอบหลายๆอย่างนะคะ เราคือทีมนะคะคือเวก้าของเรา เราทำงานกันเป็นทีมนะคะไม่ใช่พี่ขวัญ จะออกไปต่างประเทศแล้วประสบความสำเร็จเรามีทีมนะคะโดยเฉพาะ ที่ปรึกษาของเราคือพี่นุชนะคะ ที่คอยผลักดัน ให้พี่ขวัญก้าวเข้าไปตลาดต่างๆประเทศค่ะตบมือให้พี่นุชเลยค่ะ และ สิ่งที่ เราภูมิใจที่สุดก็คือสตาฟหลังบ้านนะคะที่แข็งแกร่งแล้วก็แข็งแรงของเรามากๆค่ะ วันนี้มานะคะตบมือให้กับทีมเวก้าเลยค่ะ manager ของเราทุกคนนะคะที่สู้กันมาแบบ ตลอดนะคะแล้วก็วันนี้พี่ขวัญก็ ขอบคุณนะคะที่ ทำให้งานวันนี้เกิดขึ้นนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะและเราก็จะร่วมงานกับท่านองค์ยานะคะ ด้วยความทุ่มเทแล้วก็ทำงานให้ท่านดังที่ท่านให้โอกาสเรานะคะคิดว่าไม่เฉพาะกัมพูชาแล้ว มันจะต้องไปอีกหลายประเทศนะคะ สินค้าไทยค่ะอย่างที่ท่านจิรนันท์ท่านดวงใจแล้วก็ท่านสมบัติได้บอกไว้นะคะ CLMV ตลาดไทย สินค้าไทย
MOU ជាមួយនឹង MADAME KWAN ហើយគឺជាភាពរីករាយដែលជាក្តីស្រមៃរបស់ខ្ញុំផងដែរ
ก็สำหรับท่านมีเกียรติอย่างยิ่งค่ะ ได้เข้าร่วมงานวันนี้ คืองานเปิดตัวในการ sign MOU ระหว่างบริษัท ครัวซาเกาะกระกับเวก้าค่ะ
ហើយខ្ញុំក៏ជឿជាក់ថាផលិតផលរបស់ខ្ញុំដែលបានសហការជាមួយនឹងម៉ាដាមគឺនឹងពង្រីកទីផ្សារធំមែនទែនព្រោះយើងបានសាកល្បងផលិតផលហ្នឹងរួចរាល់ហើយហើយក៏គឺមានទទួលបានលទ្ធផលពិតពិតហើយយើងក៏កំពុងតែរងចាំការផលិតដើម្បីវាចេញមកហើយយើងនឹងពង្រីកទីផ្សារវានៅក្នុងកម្ពុជាហើយក៏នឹងចង់ឲ្យផលិតផលមួយនេះទៅដល់អន្តរជាតិដែលដោយដែលយើងបានសហការគ្នានិងមានផែនការជាមួយនឹងម៉ាដាមទៅកាន់ទីផ្សារអាស៊ានបាទ។
សម្រាប់លោកឧកញ៉ាផ្ទាល់មានទុអ ขอโทษค่ะ สำหรับจุดประสงค์ของท่านคือ มีจุดประสงค์อย่างยิ่งค่ะ เพราะว่าได้ลอง testing ของ Product ของมาดามส่งไปแล้ว แล้วก็ได้คือเราก็ได้สอบผ่านมาหลายท่านแล้วว่าการ feedback มาคือใช้ได้ดีมากเลยค่ะ แล้วก็มีหวัง แล้วในโอกาสนี้ท่านสมบัติก็ เตรียมตัวในการทำดำเนินตามที่โครงการของเราที่เคยคุยกันกับบริษัท เวก้าค่ะ จะได้ก้าวไปประสบความสำเร็จด้วยกันค่ะ
ចាសូមគោរពជំរាបសួរទ្រង់ឯកឧត្តមទាំងអស់ដែលបានចូលរួមជាពិសេសបងប្អូនសមាជិកគ្រួសារកក់ក្ដៅទាំងអស់គ្នាដែលបានចូលរួមនៅក្នុងជំនួប MOU ជាមួយនឹងដៃគូខាងថៃហើយក៏សូមអរគុណជាមួយនឹងបងប្អូននៅខាងថៃដូចគ្នាដែលបានចូលរួមនៅកម្មវិធីនេះហើយខ្ញុំពិតជារីករាយខ្លាំងមែនទែននៅក្នុងថ្ងៃនេះដែលបានជាដៃគូសហការជាមួយនឹង MADAME KWAN ចាជាភាពរីករាយមួយដ៏ធំហើយក៏ដូចជាភាពជោគជ័យមួយដែលខ្ញុំនិងពីរនាក់ស្វាមីគឺទន្ទឹងរង់ចាំអស់ពេលជាយូរហើយដែលសម្រាប់រងចាំដៃគូដែលល្អមកដល់នៅពេលនេះ។
សម្រាប់លោកស្រីផ្ទាល់ក៏សូមអนี่ทำให้หัวเราะแน่เลยนะคะ คือสำหรับวันนี้ท่านหญิงผู้หญิงก็มาดาม คือมีความรู้สึกยินดีแล้วก็สบายใจมากเลย แล้วก็ได้ขอไหว้หวัดดีท่านที่มีเกียรติวันนี้ด้วยที่เข้าร่วมงานวันนี้ในการ sign MOU เปิดตัวของบริษัทเวก้ากับที่ครัวซาเกาะกระเดาค่ะ แล้วขออวยพรให้ทุกท่านได้มีความสุขแล้วก็ความเจริญ ทุกท่านเลยค่ะ ขอเพิ่มนิดนึงค่ะ เขาบอกว่าเขารอทั้งนานแล้วสำหรับวันนี้เผื่อจะมาเปิดตัวสำหรับบริษัทเวก้ากับ บริษัทของท่าน ครูซาเกาะกระเดาเขารอนานแล้ว แต่วันนี้ก็ถึงเวลาที่จะมาเปิดตัวร่วมกันแล้วค่ะ
ហើយសម្រាប់ខ្ញុំក៏សង្ឃឹមយ៉ាងមុតមាំព្រោះដោយសារតែខ្ញុំឃើញថាខាងលោកពូគាត់បានជំរាបពីប្រវត្តិរបស់លោកស្រីខ្វាន់គឺខ្ញុំពិតជាពេញចិត្តខ្ញុំស្រឡាញ់អ្នកដែលតស៊ូព្រោះស្វាមីខ្ញុំក៏ដូចជាខ្ញុំគឺជាអ្នកដែលស្វិតស្វាញតស៊ូគ្រប់ឧបសគ្គទាំងអស់អញ្ចឹងខ្ញុំពិតជារីករាយក្នុងការដែលសហការជាមួយនឹងម៉ាដាមខ្លាំងមែនទែនព្រោះខ្ញុំជឿជាក់ថាខ្ញុំជាមនុស្សដែលតស៊ូពីអ្នកស្វាមីជួបជាមួយនឹងអ្នកដែលតស៊ូខ្ញុំជឿជាក់ថាភាពជោគជ័យធំនឹងរងចាំយើងនៅខាងមុខនេះហើយអញ្ចឹងខ្ញុំអត់រុញរាទេចាហើយខ្ញុំសង្ឃឹមថាសមាជិកគ្រួសារកក់ក្ដៅចងចាំនៅថ្ងៃដ៏ពិសេសមួយនេះហើយនឹងក៏ត្រូវតែអភិវឌ្ឍខ្លួនឲ្យកាន់តែខ្លាំងដើម្បីដឹកនាំក្រុមហ៊ុនយើងជាពិសេសជាមួយនឹងដៃគូសហការរបស់យើងទៅកាន់ទីឆាកអន្តរជាតិមួយគ្នាព្រមទៅអត់
ព្រមអត់ព្រមអត់ព្រមអត់
ចាអរគុណ
ก็ วันนี้ก็มีความดีใจอย่างยิ่งแล้วก็ภูมิใจที่สุดที่ได้รับฟังประวัติของพี่ขวัญเขารู้สึกว่ามันภูมิใจจริงๆเพราะว่าได้เจอของที่ partner มีประวัติเหมือนกันแล้วก็สู้กับงานสู้กับธุรกิจของเราคือประวัติของเราคือสู้ได้ที่ผลกลับมาฉะนั้นเขามีความรู้สึกแล้วก็ภูมิใจที่ได้มาร่วมมือกับพี่ขวัญชื่นชมมากละค่ะ
Ladies and gentlemen, now is the auspicious moment that we will capture together in celebrating the signing MOU signing ceremony between Cambodia and Thailand, Vega Natural Company Limited. First, please allow me to introduce up on the stage the first president of the event. ขอเสียงปรบมือให้ค่ะนี่คือวินาทีสำคัญที่ประเทศไทยของเราและ Cambodia นะคะได้แสดงศักยภาพในการประกาศศักดาความเชื่อมั่นให้กับชาวต่างชาตินะคะ ตั้งแต่ Cambodia และส่งออกไปยังประเทศต่างๆทั่วโลกค่ะร่วมกับ Vega Natural ค่ะ So ladies and gentlemen, now is the phenomenal moment that we are expecting the success from Thailand. Vega Natural Thailand, that we will mark the potential with confidence in producing the high quality product.
Exporting to Cambodia and other countries around the world. All right, it's just the start. So we will celebrate this auspicious moment together in MOU signing ceremony. ทุกท่านต้องได้รับการลงนามนะคะ เป็นความร่วมมือจากทุกภาคส่วนอย่างแท้จริงเลยค่ะ
ดิฉันรู้สึกมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้มาเป็นสักขีพยาน และก็เป็นร่วมเป็นประธานในการเซ็น MOU ความร่วมมือกันระหว่างนักธุรกิจกัมพูชานะคะในนามบริษัทครัวซากอกระเดา แปลว่าครอบครัวอบอุ่นนะคะ ซึ่งมาร่วมครอบครัวกับคุณขวัญทัศนีวรรณทอง บริษัทเวก้านะคะ ก็ขอให้การเซ็น MOU การร่วมธุรกิจกันในครั้งนี้ จงประสบผลสำเร็จ และก็มีความเจริญรุ่งเรืองอย่างยั่งยืนสถาวรต่อไปด้วยค่ะ ขอให้กิจการเจริญเจริญนะคะ
ចាជម្រាបសួរលោកនាងកញ្ញាដែលកំពុងទស្សនាឃ្លីបនេះផងដែរនាងខ្ញុំផ្ទាល់ថ្ងៃនេះមានឱកាសសោកមានសេចក្តីសោមនស្សរីករាយយ៉ាងខ្លាំងដែលបានចូលរួមកម្មវិធីដែលយើងហៅថា Sign MOU រវាងក្រុមហ៊ុន Vega និងក្រុមហ៊ុនគ្រួសារកក់ក្ដៅរីករាយខ្លាំងដែលរវាងប្រទេសកម្ពុជាយើងផ្ទាល់ដែលបានចូលរួមការចុះហត្ថលេខារវាងសេដ្ឋកិច្ចដែលយើងបង្កើតផលិតផលនាំចេញក្រៅប្រទេសពីប្រទេសថៃទៅវៀតណាមហើយនឹងនាំចេញទៅក្រៅប្រទេសផ្សេងៗផងដែរ។ Bye bye.